Mari-P Channel
เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ดตอนที่สิบสามเรือสำราญ ด้านผิงผิง ใกล้วันเกิดเจเมเมขึ้นมาทุกวันว่าที่ ซี อี โอ ไว้ทัวร์อย่างเฮียฟงเลยต้องตัดสินใจจัดงานวันเกิดของเจเมเมบนเรือสำราญสุดหรูขนาดใหญ่ที่จุคนได้นับหมื่น ทั้งพวกเพื่อนของเฮียเพื่อนเจเมเมเพื่อนฉันเจเมเมก็แสนจะใจดีเชิญหมดทุกคนไม่เว้นแม้แต่พวกจีน่า แกจะไปใช่ไหมพีทฉันถามคนที่ไม่ยอมรับปากว่าจะไปสักที โอ้ยผมไม่มีชุดบ้านผมแค่ร้านขายดอกไม้นะคุณผมไม่คิดว่าผมเออจะควรไปน่ะพีทรีบตอบปฏิเสธทันทีแต่ฉันอยากให้ไปกันให้หมดนี่อย่างน้อยตอนที่ฉันยุ่งจะได้มีคนดูแลอลิสอลิสไม่ถูกกับพวกจีน่าอยู่ด้วยนะ เฮ้ยเบื่อจริงพวกคนจนเนี่ย ผิงผิงแกก็กลับไปบอกว่าพวกฉันจะไป ฉันจะจัดการเรื่องชุดของไอ้เจ้าหมอนี่เองไปเถอะให้ฉันมีพวกเอาไว้สู้กับพวกนกแก้วนกขุนทองหน่อย จะเอาชุดที่ไหนล่ะคะผมไม่ซื้อนะ ซื้อทำไมปีฉันมีเป็นคอลเลกชันแกไม่ต้องซื้อให้เสียเงินเลย แต่ยังไม่ทันจะได้สรุปกันรู้เรื่องเฮียฟงก็มารับกลับบ้านซะแล้วอลิสได้แต่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจัดการเองแต่เพราะว่าเธอพูดแบบนี้แหละฉันถึงได้เป็นห่วงไม่มีอะไรที่อลิสจะทำได้แบบคนปกติ เออความคิดของเธอมันช่างสุดทุกทาง ฉันขึ้นรถกลับมาพร้อมกับเฮียฟงหลังจากวันนั้นที่ชิงเฮียฟงมาเราก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบนั้นกันอีกเลยชีวิตของเราปกติมากแม้เราจะคุยกันนานกว่าปกติแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นอาจจะเพราะว่าช่วงนี้เฮียฟงกับเฮียลิวกำลังต้องพิสูจน์ตัวเองกันอย่างหนักสักวันหนึ่งฉันก็ต้องเจอสินะ นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่คะ ฉันต้องเอ่ยทวงถามเพราะทางที่เฮียฟงพาไปมันไม่ใช่ทางกลับบ้านเลย เบื่อพ่อเธอจะแย่แล้วช่วงนี้จับผิดเฮียจนไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาดันเห็นเธอใส่ชุดคลุมอาบน้ำวิ่งออกมาจากห้องเฮียผ่านกล้องวงจรปิด เวลาของเฮียเหลือน้อยแล้วไม่อยากจะปล่อยเวลาให้มันผ่านไป ยิ่งวันนี้ว่างแล้วด้วยอยากพาเด็กน้อยไปเที่ยว ประโยคไปเที่ยวทำให้ฉันดีใจจนออกนอกหน้า ก็ฉันไม่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ่อยๆหรอกนะชีวิตที่ต้องเรียนตลอดหกวันพอมีวันหยุดมันก็ดันไม่มีใครอยู่ตรงกับฉันเลย เอ๊ะที่ไหนคะ ที่ไหนดีกระต่ายน้อยอยากไปไหน ถามผู้โดยสารได้ยังไงคะว่าที่ ซี อี โอ บริษัททัวร์ต้องเป็นคนแนะนำสิแต่เรากลับบ้านผิดเวลาป้าฉันจะไม่ว่าเฮียเหรอ ฉันหันไปถามคนที่ขับรถ ตอนนี้ส่งยิ้มมาให้ฉัน เฮียยอม น่ารักจังเลย แม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาจะไม่ได้ใกล้กัน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกดี เพียงเพราะเขาใส่ใจ การมีเฮียเป็นพี่ชายนี่ดีจังเลยนะ ก็เฮียฟงของฉันน่ารักที่สุดเลย ช่วงนี้ไม่เห็นเฮียมีแฟน คำถามของฉันทำให้เฮียฟงหลีตามอง ก่อนจะทำสีหน้าครุ่นคิด อืม ทำไมอะ แค่คำถามของฉัน มันตอบยากนักเหรอ ถ้าเกิดว่าเฮียมีแฟนแล้วไม่สนใจเธอ เธอจะรู้สึกยังไง อ้อยไม่ได้นะ มีแฟนก็ต้องมีฉันด้วย ฉันเป็นน้องเฮียนะ ถ้ามีแฟนแล้วทิ้งฉัน โอ้ยฉันไม่ให้เฮียมีหรอก ถ้ามีแฟนแล้วไม่มีฉัน แค่คิดว่าจะถูกเย็นชาใส่ก็ทนไม่ได้แล้ว บางครั้งเฮียอาจจะต้องเลือกดูแลแฟนมากกว่าน้อง เพราะเธอเป็นน้อง ส่วนอีกคนหนึ่งคือคนรัก แต่ที่ผ่านมาเฮียก็ยังทำได้ ทำไมตอนนี้บอกไม่ได้อะ ทำไมต้องเลือกล่ะคะ ฉันถามด้วยความไม่เข้าใจ เพราะที่ผ่านมาแฟนเฮียทุกคน เฮียก็พาเข้าบ้าน ฉันก็ไม่เคยว่า แต่ทำไมตอนนี้ถ้าจะมีแฟนจะต้องตัดฉันออกล่ะ เด็กโง่ เพราะที่ผ่านมาเฮียเลือกเธอ เฮียเลิกกับผู้หญิงทุกคนที่บอกว่าเฮียติดน้องสาวมากเกินไป เฮียฟ่งหยุดรถในพื้นที่โล่งกว้าง แล้วหันมายิ้มให้ฉัน เอออ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เฮียถึงคบกับใครไม่เคยนานเลย แต่ว่าทำแบบนี้เหมือนฉันเป็นสาเหตุ เออที่ทำไมเฮียถึงไม่มีแฟน ที่จริง เขาจะมีแฟนฉันก็ไม่ได้ว่านะ เออ ฉันลงจากรถตามเฮียฟ่งที่ลงรถนำไปก่อนแล้ว เออท่าเรือ เรามาทำอะไรที่ท่าเรือคะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ถึงที่นี่จะเป็นท่าเรือ แต่ก็ไม่มีอะไร เรือก็ไม่มีสักลำ กำลังจะมา แล้วไม่นานเรือสำราญลำใหญ่มหึมา ก็ส่งเสียงหวูดดังระงมไปทั่ว คนที่เป็นพี่ชายหันมามองหน้าฉัน ก่อนจะคว้ามือของฉันมาที่เรือ ความใหญ่โตของมันทำให้ฉันต้องเงยคอดูความยิ่งใหญ่ ที่มีสัญลักษณ์ของไปกุ๊บแปะตังงานอยู่ที่ท้ายเรือ ว้าว เรือนี่จะจัดงานวันเกิดให้เมเม เข้าไปข้างในเถอะ เฮียมาเช็คงาน เลยถือโอกาสหาเรื่องพาเธอมาด้วย ฉันถูกจูงมือวิ่งขึ้นมาบนเรือ แต่พอเข้ามาด้านในตัวเรือ เฮียก็ต้องเก๊กขึม เพราะทุกคนในเรือทำความเคารพเฮียฟ่งกันหมด โอ้ ดูยิ่งใหญ่จังเลย ฉันถูกเฮียฟ่งพาเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง พอเข้ามาในห้อง ฉันก็ต้องตะลึงถึงความสวยของมัน วิวทะเลสีฟ้าคราม สุดลูกหูลูกตา โอ้โห มันช่างสวยจนไม่อาจจะละสายตา ฉันโตขึ้น เอ้ย ฉันจะต้องเป็นแบบเฮียให้ได้เลย เฮียเคยสอนแล้วใช่ไหม ว่าเราจะต้องไม่ลืมว่าเราเป็นใคร จากวันนี้ไป เธอต้องเป็นไปไปตลอดชีวิต ถ้าเธอคิดจะแต่งออก เธอจะไม่ได้ตาเต่าดำ เพราะมันสืบทอดในตระกูล ถ้าอยากเป็นเหมือนอย่างเฮีย เธอต้องไม่แต่งออก แต่งกับเฮียไหมล่ะ <laughs> เฮียฟ่องที่ยืนข้างฉันหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี โอ้ยไม่เอาหรอก ทำไมฉันต้องแต่งกับเฮียด้วยอะเห็นมาตั้งแต่เล็ก เบื่อแล้ว ฉันฉีกยิ้มหวานให้คนเป็นพี่ชาย แล้วเฮียก็เดินมาโอบที่เอวของฉันจากทางด้านหลัง ก่อนจะหอมลงที่หัวของฉันจนดังฟอด จนฉันต้องเงยหน้ามองเฮียฟงที่สูงกว่ามากนัก เลยทำให้เฮียฟงก้มลงมาจุ๊บที่ริมฝีปากของฉันเบาๆ ก่อนจะชี้ให้ฉันมองวิวข้างหน้า โดยมีเขาโอบกอดอยู่แบบนั้น อบอุ่นจังเลย หลงกลิ่นน้ำหอมของเฮียจัง ฉันอุ่นใจทุกครั้ง ที่ได้อยู่ใกล้เฮียแบบนี้ อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้จังเลย ในวันเกิดเมเม ห้องนี้จะเป็นห้องของเธอ ห้องนี้มีกระจกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย โลกครึ่งใบของเฮีย ให้เธอแล้ว ห้องเฮียอยู่ข้างๆ มาหาได้ตลอดนะ <laughs> ใครจะไปหาเฮียล่ะคะ ฉันหัวเราะให้กับความโมเม พร้อมกับหันเอามือมาแนบหน้าของเขาเอาไว้ ไม่สักนิดเลยเหรอ ไม่เลยค่ะ ฉันยิ้มหวานให้เฮียฟงที่ทำหน้าเศร้า โอ้โอ ทำหน้าน่ารักเกินไปแล้ว คนที่ทำปากงอนจนริมฝีปากยื่นออกมา ฉันอ้าปากงับริมฝีปากล่างของเฮียฟง ดูเหมือนเฮียจะตกใจไม่น้อยเลย แต่ฉันก็ยังไม่ได้คายริมฝีปากของเฮียให้เป็นอิสระนะ เสียงงองแงของเฮียฟงที่ฉันไม่ปล่อยริมฝีปากของเขา ก็มันเคี้ยวอะค่ะ เฮียทำหน้าน่ารักนะ งั้นก็ต้องเอาคืน เพียงแค่สิ้นเสียงร่างของฉันก็ถูกเหวี่ยงลงไปบนเตียงนอนที่อยู่ไม่ไกล แล้วมีร่างของเฮียฟงขึ้นมาค่อมเอาไว้ พาเอาฉันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ริมฝีปากถูกประกบลงมาช้าๆ นี่แหละ ฉันต้องใช้วิชาที่เรียนมาจากอาริส ดูดริมฝีปากของเฮียฟงสลับกันทั้งปากล่างและปากบน ลิ้นร้อนก็สอดเข้ามาเพื่อเร่งเร้าบทจูบของเรา ฉันโดนลิ้นของเฮียฟงเบาๆ แต่ทำไมฉันถึงได้รู้สึกร้อนฉ่าอยู่ในปาก บทจูบมันร้อนจนคนตรงหน้าเล่นเกมรักของเราเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ทำไมจูบเก่งขึ้นเยอะเลย เสียงกระเสาพูดข้างหูก่อนจะซุกริมฝีปากลงที่ซอกคอขาว ฉันเรียนมาแค่นี้ เรียนกับใคร เฮียฟงชันตัวขึ้นมาถามฉันด้วยสีหน้าไม่พอใจ อ๋อ อลิสบอกว่ามันควรจะต้องทำแบบนี้ด้วย ฉันเลยเอามาทำตามอ่ะ อ๋อ มันไม่ดีเหรอคะ มันดีไหม เออ มันก็ดี แต่ต่อไปเฮียสอนเอง เรียนกับคนอื่นทำไม เรื่องนี้เฮียโคตรจะเก่งเลย เฮียฟงก้มลงมาหอมแก้มของฉันดังฟอด เฮ้ย ขี้โม้เก่งนะคะ ฉันผลักพี่ชายที่พยายามจะเอาเปรียบฉันอยู่ออก ฟงเทียน เสียงของคนที่ดังขึ้นทำให้เราตกใจแล้วหันไปมอง ร่างสูงใหญ่ของชายวัยกลางคน ที่ฉันเรียกว่าเจก เออเจกชิน แย่แล้ว เขามาเห็นเราในสภาพแบบนี้ สภาพที่ฉันกำลังผลักเฮียฟงที่ค่อมร่างบางของฉันอยู่บนเตียง แค่นี้ก็ชวนให้เข้าใจผิดเต็มๆแล้ว แกล้งน้องทำไม เออ พิงพิงขา เฮียเขารังแกอะไรไหม เจกชินเดินเข้ามาช่วยฉันที่นอนอยู่บนเตียง มันทำเอาฉันอายจนพูดอะไรไม่ออก ฉันเลยได้แต่ตอบออกไปเพื่อช่วยเฮียฟง แล้วก็ตัวฉันเอง เออ ไม่ค่ะเจก เออ เราแค่เล่นๆกันเฉยๆ ฉันลุกขึ้นยืนด้วยความรู้สึกผิด ฟงเทียน ป้ามีเรื่องจะคุยด้วย หนูดูวิวไปก่อนนะคะ ขอเจกคุยกับเฮียฟงเรื่องงานวันเกิดหน่อย แล้วจะเอาตัวเฮียฟงมาคืนนะ ไปไอ้ตัวดี เรามีเรื่องจะต้องคุยกัน ฉันมองตามหลังของเฮียฟงที่เดินตามคนเป็นพ่อออกไปนอกห้อง เฮียฟงจะโดนดุอะไรไหมนะ เพราะฉันเอาแต่ทำตามใจตัวเองแท้ๆ ไม่เอาแล้ว แบบนี้มันจะยิ่งทำผิดไปกันใหญ่อะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ แบบนี้ เออ มันไม่สนุกอีกแล้วสิ เป็นห่วงเฮียฟงจังเลย ด้านฟงเทียน แกทำกับน้องแบบนี้ได้ยังไง แกมีสิทธิ์อะไรไปทำแบบนั้น คบกันอย่างนั้นเหรอ ป้าตะคอกใส่ผมออกมาเต็มเสียง นี่คงเป็นอะไรที่ป้าผมโกรธที่สุดในรอบหลายปีเลย ไม่ได้คบครับ แต่ป้าก็รู้ว่าผมรักน้องจริงๆ แกเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหนฟ่งเทียน แกเคยคบกับใครเกินหนึ่งเดือนหรือไง แกทำตัวแบบนี้ กูใครแกจะยอมให้แกคบกับลูกสาวเขาได้ยังไง ไปถึงขั้นไหนแล้ว มีอะไรกันหรือยัง ป้องกันหรือเปล่า ป้าโกรธผมมาก ปกติป้าไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของผมเลย แต่วันนี้กลับถามออกมา ยังไม่ได้มีอะไรกันครับ ป้า ผมโตแล้วนะ ไม่ แกยังไม่โต ถ้าแกโต แกจะไม่ทำแบบนี้ แกต้องรู้จักที่จะรับผิดชอบ รู้จักที่จะรอ และรู้จักที่จะให้เกียรติน้อง แกชอบพอน้องป้ารู้ แต่ที่แกต้องทำไม่ใช่แอบกิน ไปคิดดูให้ดีนะ จะแต่งงานกับน้อง แกมีอะไรสู้อาคุณได้ แกจะไปแข่งกับเขา ทำตัวเองให้มันดีก่อนเถอะ ผมก็ทำอยู่นี่ไงผมพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นี่ไงเมื่อไหร่ป๊าจะเข้าใจผมสักที ผมเกิดอาการฟิวขาดเมื่อถูกเปรียบเทียบเรื่องนี้อากงพูดกับผมแล้วผมก็พยายามทำทุกอย่างตั้งใจทำงานแทบจะทุกวันเวลาเพียงน้อยนิดที่จะได้อยู่กับน้องป๊าให้ผมไม่ได้เลยเหรอ กลับมาอยู่ที่บ้านถ้าแกรักน้องจริงทำให้กูใครเห็นทุกอย่างมันพร้อมเมื่อไรป๊าจะไปขอให้ ป๊ามันไม่ใช่เรื่องของการขอจะขออย่างไงถ้าน้องไม่ได้คิดอะไรกับผมเลย วิธีอื่นก็มีเยอะแยะป้าอยู่ข้างแกนะอย่าลืมนะว่าแกจะต้องไปจีนสี่ปีถ้าแกเลือกที่จะให้เริ่มความสัมพันธ์ตอนนี้สี่ปีข้างหน้ามันจะออกหัวหรือก้อยก็ไม่รู้แต่ถ้าเริ่มตอนที่แกกลับมาจากจีนแล้วแกจะพร้อมแน่ๆ แกจะเป็นไปฟ่งเทียนอย่างเต็มตัว ป้าผมยังคงพยายามจะพูดอธิบายในสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วแต่เส้นพี่น้องของผมกับผิงผิงมันใหญ่มาก มันไม่ใช่แค่เส้นบางๆ สี่ปีมันนานมากนะถึงผมจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเธอไม่ใช่ของผมแล้ว แบบนั้นล่ะ ป้าผมเดินหน้าไปแล้วคนอย่างฟ่งเทียนจะไม่ถอยกลับ ผมจะทำให้น้องคบกับผมก่อนจะรับตาหง ผมจะไปคุยกับอากูไคเองถ้าอยู่ข้างผมจริงอย่าห้ามผม อีกด้าน ฮ่า ปีชอบมันนะไอ้หนุ่มเนี่ยวิกเตอร์พูดกับลูกสาวที่พาเพื่อนผู้ชายมาลองชุดที่บ้าน โอ้ยเพื่อนค่ะอย่ามาพูดอะไรน่าขนลุกออกมาได้ไหมคะอลิสรีบเบรกเพราะว่ากลัวคนเป็นพ่อจะพูดอะไรแปลกๆออกมา อะไรร้อนตัวจังเลยปีหมายถึงอยากให้มันมาทำงานเออแลออกดูจะขี้ก้างไปหน่อยมันฝึกได้แต่ทัศนคติในการมองผู้หญิงดีไม่ทำตัวหื่นกามกับสาวๆที่มาช่วยเปลี่ยนชุดมือไม้อ่อนฝึกได้ที่สำคัญเป็นผู้ชายคนแรกที่ลูกสาว <laughs> พาเข้าบ้าน วิกเตอร์ยิ้มให้ลูกสาวที่ทำหน้าไม่สบอารมณ์ ปี แบบว่าไอ้หมอนี่มันเคยมีอะไรกับผู้หญิงมาแล้วสามคนจริงหรือเปล่ามันขิงใส่หนูนะ อ๋อดูยากนะเพราะมันแลดูเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงปีว่าน่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้จะพูดยังไงดีเขาดูไม่ได้เคอะเขินต่อผู้หญิงที่เอาเสื้อผ้ามาให้แสดงว่าไม่ใช่เจ้างั่งเลยซะทีเดียวแต่ก็ขี้ขลาดเป็นไปได้อยู่เหมือนกันเพราะไม่กล้าที่จะเลือกเสื้อผ้าเองแม้ปีจะบอกว่าให้มันเลือกได้ตามสบาย ปีว่า น่าจะผ่านผู้หญิงมาบ้างสามคนก็ถือว่าเป็นไปได้ วิกเตอร์รีวิวชายตรงหน้าให้ลูกสาวตัวเองฟัง แน่นอนว่าเขาไม่ได้ลืมว่าชายหนุ่มอยู่ตรงหน้าเขาเลย สิ่งที่เขากับลูกสาวทำคือการนินทาระยะเผาขน เออ ขอโทษนะครับที่ผมขี้ขลาด ผมเกิดมาในบ้านที่มีแต่ผู้หญิง ผมทำเป็นแค่จัดดอกไม้ มีแต่คนชอบคิดว่าผมไม่ใช่ผู้ชาย อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันชอบทำเค้กนะ บอกเลยว่าของสวยงาม ยังไงมันก็คือของสวยงาม รสนิยมความชอบ มันไม่ได้ทำให้เราดูไม่แมน นอกจากเราจะทำตัวเองให้ไม่แมน เมียฉันยังจีบฉันด้วยขนมเค้กเลย ลองมาฝึกงานกับฉันไหมล่ะ ฉันมีค่าขนมให้ ใครบอกแกไม่แมนอีก แกก็เป็นตุ๊ดไปได้เลย เริ่มจากวันพรุ่งนี้เลย วิกเตอร์มองเด็กหนุ่มอย่างท้าทาย โอ้ย เอาจริงดิปับปี อลิสทวนถามถึงสิ่งที่พ่อของเธอคิด จริง ปีเบื่อแม่ เขาพูดชมไออี้เต็มทีเฮ้ย ปีจะปั้นเด็กไปออดิชั่นซะเลย ให้มันรู้ไปว่าเด็กใครมันจะเจ๋งกว่ากัน เอ้ย ปีรักแม่จริงๆใช่ไหมคะ รัก รักที่สุด แต่ไม่ชอบให้แม่แกชมผู้ชายคนอื่น ชมจังเลย ชมทุกวัน ชมมันตั้งแต่ตื่นยันนอน เอ้ย แย่จัง พีทได้แต่ถอนหายใจน้อยๆ ที่ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆของคนแปลกๆ ในบ้านหลังนี้ซะแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป เอ๊ะ ออดิชั่นนี่มันเป็นยังไงกันนะ หรือว่าจะปั้นพีทให้เป็นลูกเขย แข่งกับเฮียอี้ อุ้ย แล้วแบบนี้จะลงเรือลำไหนดีล่ะ แต่แอดชอบพีทนะ ดูเคมีเข้ากันกับอลิสดีอะค่ะ ส่วนเรื่องเฮียฟงก็น่าคิด ถ้าไปสี่ปีแล้ว พิงพิงไม่เหมือนเดิม หรือตัวเขาเอง ไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มกันครั้งนี้ จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปไหม หรือมันจะเป็นยังไง ฝากคุณผู้ฟังติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ